กราบสวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องบ่าวต้นแฟนเพจพี่น้อง สิพามาเลาะชมเบิ่งสวนครับผม ว่าปลูกหยังไปเนี่ยแต่ผมบ่ได้ปลูกว่ายายเราปลูกเนาะ พาพี่น้องมาเบิ่งครับผม ว่าเราปลูกหยังแหน่ล่ะ ปลูกหยังแหน่ครับผม หลังจากที่ขุดสามาใหม่ ขุดมาแล้วล่ะโดนนะครับผมน้ำข้างในเตรียมอยู่ ไปครับผมพาไปเบิ่งสวนผัก สวนครัวนะครับผม ว่าสิเป็นจะได้กินบ่ไปเบิ่งนำกันครับผม ไปพี่น้อง ไปเบิ่งกันครับผม ครับ อันนี้ก็เป็นคุ้มบักทั่วนะพี่น้อง นี่ครับผมเป็นคุ้มบักทั่ว ยายเราปลูกไว้ครับฝนตกแห้งน้ำท่วมเลยอันนี้เป็นกล้วย เป็นข้าวโพดครับผม ที่ไว้ อันก็เป็นข้าวครับผมเป็นข้าว นี่ ประมาณนี้นะพี่น้องซาสิปล่อยปลาบึกครับผมที่ดูดมาก นี่สองสามแถวครับ แต่ขึ้นแล้วสองแถวท่านได้เอามาเฮ็ดหิ่งอยู่ครับ เสียดล่าวมันอยู่นี่ สองแถวครับ มีข้าวโพดน้ำ ข้าวโพดข้าวเหนียวครับผม นี่ต้นกระเจี๊ยบ ครับผมมะพร้าวกับปลูกขึ้นสี่หาต้น นี่พี่น้อง <coughs> พามาชมสวนครับแรกเนี่ย นี่ ที่ได้มาเฮ็ดนั่นไว้ อยู่ครับจะได้มาเฮ็ดห้าวให้เราอยู่ นี่ครับผม อันนี้เป็นหน่อไม้ครับ หน่อไม้ปลูกไว้ กันไว้ครับนี่ปลูกไว้อันนี้เป็นคลอง นี่เป็นป่ามันครับเป็นข้างหลังพูน พูนของผมไปหาหน่อไม้พูนอยู่ทางบนครับข้างหลัง นี่ครับ ถั่วครับกำลังงาม กำลังงามเลยพี่น้องถั่วกำลังงามเลยครับผมนี่ ข้าวโพดกำลังไงโอ้หน่อไม้แท่งนอจ้ะนี่ แท่งนอเลยพี่น้องหน่อไม้ นี่ครับผม แท่งแล้วสองนอครับผมเห็นปะ พี่น้องเห็นปะครับ นี่ครับสองนอ นี่ ปลูกหลายกออยู่ครับสามสี่กอพุ่นนะพุ่นนะ นี่ครับอันนี้กับบักอื้อนะครับเลย นี่บักอื้อ เอ้าคือภูมิงามเนี่ย นี่ครับบักทั่ว นี่ จะได้กินบ่พี่น้องว่านี่บักอื้อครับผม นี่ได้มาเฮ็ดหิ่งให้เพิ่นอยู่หิ่งบักทั่ว นี่ครับผมสองแถวสามแถว สองแถวโอ้ยาวหดพุ่นครับผม นี่ นี่อันนี้ก็ อื้อก็หลายคุมอยู่หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบสิบคุมข้าวโพดอีกหลายคุมอยู่ ไป กระท่อมน้อยปลายหน้าของนาผมครับ หน้าก็หลายเด้ หน้าดก แอด ไอแอดมานี่ มานี่ นี่รู้มึงอ่ะเดี๋ยว นี่ครับสาที่ดูดเมือน นี่นะครับสาสาที่ดูดเมือนเนาะนี่ ที่เอาปลาลงไปปล่อย หนองใหญ่ไว้ครับผม พามาเบิ่งผักสวนครัวครับผม นี่ ผักหวานบ้าน เขีย อันนี้บักพริกครับพริกนาเราปลูกไว้ กล้วยโอ้ยหอมครับ นี่ นี่ครับผม ก็ประมาณนี้นะพี่น้องผักสวนครัวเก็บกินได้ครับผม ผักขา ตะไคร้ครับผมนี่ ตะไคร้ได้พี่น้องเด้อ นี่คือตะไคร้ คุณบักทั่ว นะครับบักทั่วอุ้มหนึ่งอยู่ข้างล่างคุณ คุณนะครับ บักทั่ว ผักขา พูนผักขาสองต้นสามต้นครับผม นี่อู้อย่าหมุนอย่าหมุน อันนี้ก็เป็นพริกย่ายครับย่ายเราปลูกไว้เนาะนี่ พริกกับดกวะพี่น้องพี่น้องว่าดกวะ นี่อันตะไคร้ครับผม ถั่วนี่บักพริก พริกย่ายครับผม พริกย่ายเราปลูกไว้ พาพี่น้องมาเบิ่งของเด็ด ผักแพรว นี่ นี่ครับผมนี่ พริก มาเบิ่งผักแพรวพี่น้อง พี่น้องว่าผักแพรวงามบ่ มีแต่แนวเดียวครับเนี่ย เนี่ย มีแต่ผักแพรวแล้วครับเนี่ย เนี่ย คุณนะ เห็นบ่ งามบ่พี่น้องพี่น้องว่าผักแพรวงามบ่ โอ้ยกินกับลาบสุดยอดครับผม อันนี้ก็มีปลากันนะพี่น้องเนี่ย ปลามาเลาะเบิ่งครับผักสวนครัว เก็บกินได้ครับผม ผักขา นี่ เอาออกจากห้างละ อู้ ห้างนกจอกพี่น้องห้างนกจอกครับผม เออกำลังแตกกำลังแตก นี่ครับ หกแล้วเพิ่นปล่อยมันหกครับเนี่ย รอแล้วก็นำแล้วเนาะ นำจากนี่ แต่บางกันนะ ขอให้เด้อได้เลย หารอกินบักทั่วซื้อนี่พี่น้อง พาพี่น้องมาเบิ่ง เพิ่นเจ็บหลายรอบแล้วครับ เพิ่นเจ็บหลายรอบแล้ว เฮ้ย หารอกินบักทั่ว อืมขอโทษนะ นี่ครับผม อืม หลายเลยดกอยู่ ถือว่าโอเคครับ ปลูกยังก็งามอยู่ ปลูกยังงามอยู่เหมือนครับกำลังเป็นหมากกำลัง เพิ่งจะเจ็บกินเรื่อยครับนี่ งามๆ ฝักกำลังสีใหญ่กันมีแหน่อยู่ ใหญ่แล้วก็มีแหน่ นี่ครับ ยอดผักขา ตัวกระท่อมไม่ใช่ปะ ต้นกระท่อมไม่ใช่เนาะ นี่ครับพี่น้อง ไปมาชมผักสวนครัวครับผม งาม อู้ นี่ครับ สาที่ดูมาครับเนี่ยนี่ เที่ยวป่าไปปล่อยน้องไงครับผม อืมต้นกระท่อมไหม พี่น้อง หญ้าท่วมละคุณเห็นแต่ไป เห็นไหมครับหูนั่นนั่นครับเนี่ยเนี่ยเห็นแต่ไปต้นกระท่อม ตายแล้ว เห็นหน่อยนะผม นั่งชมวิวครับผมบรรยากาศ เย็นเย็น เป็นไร ฮะ
เข็มฉีดยา
เอา เป็นยัง นี่ครับ บ่เดี๋ยวปล่อยวิ่งลงไป เมืองครับผม ไงวะ คุณครับ นี่ เบิ้งอีกแล้วครับผม งามเรียบถั่วเพิ่น ถั่วยายหรอกว่ามันหมกถั่วผมหรอก อืม งามครับงาม คลิปนี้พาพี่น้องมาเบิ้ง ผักสวนครัวได้พี่น้องนะ พวก นี่ครับปลูกกินได้ครับปลูกกินเองนี่แหละประมาณนี้นะพี่น้องนะ คลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ครับผม คลิปหน้าพอกันไหมฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้นะครับเด้อ สองทางกับติดตามกับบ่าวต้นแฟนเพจครับผมแล้วก็ทางช่าง YouTube บ่าวต้นสาวเจน Channel คือเก่าพี่น้อง สวัสดีทุกคนเด้อ จังไดก็ฝากไลค์ฝากแชร์ให้กันนะครับผมเป็นกำลังใจให้กันครับผม มือใหม่หัดเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะค่อยเป็นค่อยไป ขอบคุณ หนึ่งพัน sub ครับผม สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีครับผม